สำรวจ นะครับอย่างน้อย25คะแนนเนี่ยนักศึกษาผมว่าเราไปดูทบทวนที่เราเรียนกันไปสถานที่ทีมคณาจารย์เนี่ยนะฮะไป ลงวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนักศึกษาไปดูกระบวนการตั้งแต่วัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์การวิจัย นะครับ สถิติที่ใช้ นะครับเขาหนีไม่พ้นตรงนี้แน่นอนนะครับวัตถุประสงค์การวิจัยเชิงสำรวจเนี่ยก็มี2ข้อใช่ไหมครับเพื่อศึกษาเพื่อเปรียบเทียบนะครับใช้สถิติอะไรมาทดสอบนะครับ2กลุ่มก็ใช้ T-test 3กลุ่มขึ้นไปก็ใช้ ANOVA นะครับทดสอบความแตกต่างรายคู่ก็เป็นเชฟเฟ่อันนี้เราใช้แน่นอนนะครับ สถิติที่ใช้นะครับ แล้วก็ตัวแปรต้นตัวแปรตามไปดูนะครับตัวแปรต้นตัวแปรตามนักศึกษาไปทบทวนสิ่งที่เรา เรียนไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของวิชาวิจัยทีนี้มาถึงวันที่2นะครับก็คือวันที่16พฤษภาคมตรงกับวันพุธนะครับตอนเย็นเช่นเดียวกันนะวันพุธที่16พฤษภาคมนะครับเราจะสอบในกลุ่มวิชาเอกเลือกที่ท่านอาจารย์อำนวยได้บอกไปบ้างแล้วนะครับกลุ่มวิชาเอกเลือกนั้นจะประกอบไปด้วยวิชานะครับ EA 716 716 ก็คือการจัดโครงการการพัฒนาองค์การนะครับ EA 716 นะครับวิชาที่2ที่นักศึกษาต้องไปดูอย่าง concentrate นิดนึงนะครับก็คือวิชา EA 733 การบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ EA 733 นะครับนักศึกษาจดเฉพาะรายวิชาก่อนแล้วค่อยไปดูทบทวนนะครับวิชาที่3ในกลุ่มนี้ก็คือวิชา EA 734 การบริหารสถานศึกษานะครับซึ่ง concept ก็คือเรื่องของ SBM กระจายอำนาจใช่ไหมครับการบริหารสถานศึกษานะครับ อีกวิชาหนึ่งก็คือการบริหาร นะการเงินงบประมาณการบริหารทรัพยากรทางการศึกษานะครับ EA 736 นะครับ EA 736 ใน4กระบวนวิชานี้นะครับใน4กระบวนวิชานี้เราจะออกข้อสอบแบบบูรณาการนะครับเป็นอัตนัย3ข้อ อัตนัย3ข้อนะครับนักศึกษาทราบอยู่แล้วนะครับว่าเราเป็นครูด้วยกันเนี่ยระหว่างอัตนัยกับปรนัยแตกต่างกันอย่างไรนะในเมื่อข้อสอบเป็นอัตนัยถ้ามาฉีกคำนะครับวิเคราะห์คำภาษาไทยอัตนัยก็คืออัตตาบวก นัยยะใช่ไหมครับนัยยะคืออะไรครับคือความหมายนะครับความสำคัญความหมายอัตตาคืออะไรอัตตาคือความเป็นตัวตนเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องแสดงความเป็นตัวตนบนพื้นฐานของหลักการแนวคิดทฤษฎีเทคนิคต่างๆนะครับแนวคิดทฤษฎีก็จะไม่ได้มีแต่อะไรนะ post hoc เท่านั้นนะครับอะไรก็ฟาโยที่ท่านอาจารย์ปรัชญาเคยบอกบ่นตลอดเวลานะครับแนวคิดทฤษฎีใหม่ๆมีมากมายนะครับนักศึกษาไปดูทบทวนนะนับจากวันนี้ไปจนถึงวันที่15เนี่ยผมนับเวลาให้พวกเราแล้วนะครับเหลืออีก40วัน นะ40วันผมขอเวลานักศึกษาวันละ2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ นักศึกษาดูทบทวนนะครับผมเชื่อว่าพวกเราต้องผ่านแบบไม่ใช่ยกแค่3จังหวัดที่ท่านอาจารย์ปัญญาบอกนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นประวัติศาสตร์เลยนะครับยก ทั้งหมดเลย20จังหวัด5เครือข่ายนะครับนักศึกษาทำให้ได้เลยนะครับมันเป็นความภูมิใจส่วนหนึ่งของทีมอาจารย์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่านักศึกษาต้องตกเยอะๆจะเป็นความสำเร็จแม่เราคิดในมุมกลับนะครับบางทีถ้าตกเยอะๆมากจนเกินไปเนี่ยบางทีต้องมาวิเคราะห์ดูแล้วว่าอาจารย์สอนอย่างไรใช่ไหมครับ ต้องมีเกณฑ์ด้วย นะครับ ส่วนเทคนิคการบริหารแนวคิดใหม่ๆเนี่ยนักศึกษาไปดูทบทวนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ TQM QC นะครับ Best Practice นะ Backward Design นะครับ Balance Scorecard นะครับเรื่องของ RBM SBM ต่างๆเนี่ยนักศึกษาได้รับไปแล้วเราเรียนทั้งหมดอยู่13กระบวนวิชาเนี่ยนักศึกษาไปดูทบทวนนะฮะที่เราเรียนแล้วทิ้งเรียนบางข้อเนี่ยคือเรียนแล้วทิ้งเรียนแล้วทิ้งจริงๆแล้วไม่ได้ทิ้งนะครับพักเอาไว้ก่อนนักศึกษาไปดูทบทวนกันนะครับอ่ะทีนี้มาถึงวันสุดท้ายของการสอบคือวันที่17พฤษภาคม นะครับ17พฤษภาคมนะครับวันนี้จะเป็นวิชาเอกบังคับคำว่าเอกบังคับคือสิ่งที่หลักการบริหารที่นักศึกษาจะต้องทราบและนำไปใช้นะต่อยอดความรู้ นะครับประกอบไปด้วยวิชาหลักทฤษฎี EA 713นะครับหลักทฤษฎีบริหาร นะครับวิชาที่2นะครับ EA 723นะครับเพราะผู้นำคุณธรรมจริยธรรมของผู้บริหารนะครับ EA 723นะครับอีกวิชาหนึ่งนะครับ EA 724นะครับ724ก็คือการบริหารมนุษยสัมพันธ์การบริหารความสัมพันธ์กับชุมชนนะครับเทคนิคการบริหารการเข้าสู่ชุมชนนะครับนักศึกษาก็ลองไปดูทบทวนนะครับ ต่างๆทฤษฎีที่ท่านอาจารย์พอตาท่านอาจารย์สุธีลาท่านอาจารย์อัญชลีรับผิดชอบไป นะครับ ในเรื่องของ อีกวิชาหนึ่งนะครับก็คือ EA 745นะครับ745ก็คือ การวางแผนนะครับการวางแผนการศึกษานะครับซึ่งท่านอาจารย์รัตนาท่านอาจารย์สมพิษนะครับนักศึกษาก็ไปดูกรอบนโยบายกลยุทธ์ทั้งหลายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของการวางแผนนั้นก็จะไปเชื่อมโยงกับวิชาการบริหารงบประมาณการเงินนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกันนะครับการวางแผนจุด ยุทธศาสตร์นะครับ การวิเคราะห์หลักสวอนต่างๆนะครับนักศึกษาไปดูทบทวนเลยนะครับและอีกวิชาหนึ่งในกลุ่มเอกบังคับนะครับก็คือวิชา EA 773นะครับวิชาสุดท้ายของการเรียนนะครับวิชาสัมมนานะครับวิชาสัมมนา นะครับซึ่งนักศึกษาไปดูเลยนะครับว่าแต่ละเครือข่ายนั้นสัมมนาเรื่องอะไรบ้างที่เป็น hot issue ผมเชื่อแน่ว่าอย่างน้อยหนึ่งข้อต้องออกแน่นอนนะครับในหัวข้อการสัมมนานะครับทีนี้เกณฑ์ในการออกข้อสอบเนี่ยนะครับเพื่อมาตรฐานเชิงวิชาการเนี่ยผมก็จะให้คณาจารย์ทุกท่านเนี่ยออกข้อสอบมานะครับ อย่างน้อยท่านละ2ข้อพอออกมาเสร็จผมก็จะเอามารวมมายำดูนะครับเพื่อที่จะให้คำถามเนี่ยครอบคลุมทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับหลังจากออกข้อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของเอกบังคับกับเอกเลือกนะครับเป็นทั้งหมดอยู่6ข้อใช่ไหมครับ6ข้อนะครับข้อละ25คะแนน นะครับเมื่อกี้นี้บอกถึงวิชาเอกบังคับในวันที่17พฤษภาคมนะครับจะมีทั้งหมดอยู่4กระบวนวิชานะครับก็คือหลักทฤษฎีบริหารนะครับ EA 713 EA 723 EA 724นะครับแล้วก็ EA 745 EA 773นะครับใน4กระบวนวิชาก็จะออกข้อสอบแบบหลอมรวม integrate เหมือนกันนะครับบูรณาการเป็นอัตนัย3ข้อนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของวิชาเอกของพวกเราเอกบริหารเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่6ข้อใช่ไหมครับข้อละ25คะแนนข้อละ25คะแนนคูณด้วย6คะแนนเป็นคือ150นะครับถ้านักศึกษาไม่มั่นใจว่าวิจัยทำได้ดีหรือเปล่านะครับรวมจนถึงวิชาปรัชญานะอาจจะดูทบทวนได้ไม่เพียงพอนักศึกษามามุ่งในส่วนของหลักบริหารของเรา6ข้อเนี่ยนะครับข้อละ25คะแนนนะครับนักศึกษาทำนะไม่ควรต่ำกว่า20อยู่แล้วมันเป็นศาสตร์ของพวกเราเราเรียนมาตั้งปีกว่านะครับโดยเฉลี่ยวิชาหนึ่งเนี่ยนะครับใน1ข้อเนี่ยนักศึกษาทำอย่างต่ำนะครับ20คะแนนเนี่ยผมว่าพวกเราได้อยู่แล้วนะครับจาก25 26ข้อก็120แล้วนะครับขาดอีก20คะแนนเพราะว่าข้อสอบทั้งหมดมัน8ข้อ นะครับ8ข้อคือ รวมไปเสร็จแล้วมัน200คะแนนนะครับ200คะแนนนะครับเรามาตรฐานของบริหารการศึกษาเนี่ยตัดที่ 70% นะครับเพราะฉะนั้นเราตัดที่140นะครับนะเรามีความเมตตานะครับ 139.5 ผ่านครับ เราปัดขึ้นนะครับ 139.5 นะครับ นักศึกษาทำในส่วนของเราเนี่ยถ้าได้เอาอย่างเป็นว่านะครับข้อละ20นะครับผมข้อก็120แล้วนะทำวิจัยนะครับแค่10นะครับทำวิชาปรัชญาจาก25คะแนน10คะแนนนะผมว่าพวกเราผ่านอย่างสบายๆในช่วงนี้เหลือเวลานับจากวันนี้ไปนะครับ40วันนักศึกษาบริหารเวลาดูหนังสือแค่วันละ2ชั่วโมงวันละ2ชั่วโมงก่อนนอนต่างๆผมเชื่อว่าพวกเราทำได้อย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับว่าในเรื่องของทำข้อสอบนี่คืออัตนัยก็คืออัตตาบวกนัยยะนะครับก็คือให้ความหมายอัตตาความเป็นตัวตนความเป็นตัวตนของเราในเชิงวิชาการเราจะต้องคิดบนพื้นฐานของข้อมูลข่าวสารหลักการแนวคิดทฤษฎีนักศึกษาเอาตรงนั้นมานะครับ หลักในการวิเคราะห์โจทย์เช่นเดียวกันนะครับนักศึกษาอ่านโจทย์แล้วนะนักศึกษาต้องดูก่อนว่าโจทย์นี้เขาถามอะไร นะครับถามอะไรนักศึกษาก็ขีดเส้นกระดาษคำตอบนี้นักศึกษาไม่ต้องไปรักษาให้สะอาดนะครับนักศึกษาขีดประเด็นแล้ววงเอาไว้ทำ mind map นะครับนักศึกษาก็ตอบให้ครบทุกประเด็นนะครับตอบให้ครบทุกประเด็นนะเชื่อแน่ว่าทำได้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการสอบ นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทำให้ยก ทั้ง 20 จังหวัดเลยนะครับเพราะว่าการที่นักศึกษาต้องมาซ่อมมาเสียเวลาที่นี่อาจารย์ก็เหนื่อยด้วยทีมอาจารย์ก็เหนื่อยด้วยนะครับก็อยากที่จะให้มันผ่านไปนะครับนักศึกษาช่วยตัวเองก่อนนะครับก็คิดว่า การมาปัจฉิมนิเทศ2วันนี้นะครับคงจะมีประโยชน์ทั้งในแง่ของพฤติกรรมนะครับบุคลิกภาพความเป็นผู้นำนะครับหล่อหลอมนะความเป็นผู้บริหารรวมจนถึงเรื่องของวิชาการนะครับเราก็ได้ครบทุกประเด็นนะครับก็คิดว่า คงจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับหลังจากนี้ก็คงจะเป็นหน้าที่ของท่านอาจารย์ปอตานะที่จะพาพวกเราไปทานอาหารนะแล้วก็เอกสารต่างๆหลักฐานเนื่องจากเราเป็นระบบราชการนะครับใบเซ็นชื่อต่างๆอะไรเนี่ยนะครับนักศึกษาดูให้ดีนะครับทำให้มันครบทุกประเด็นนะครับก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโดยเฉพาะนะครับพระคุณรามคำแหงมหาราชที่เราเคารพยิ่งนะจงปกป้องคุ้มครองให้นักศึกษาทุกท่านนะครับประสบผลสำเร็จโดยเฉพาะการสอบประเมินคราวนี้เถิดสวัสดีครับ